สวัสดีครับอยู่ช่อง Fig Tree Khonkaen นะครับ พอดีว่าผมเอาช่วง เย็นอาจจะไม่เห็นภาพนะครับตอนนี้เอาแดดร้อนๆเปรี้ยงๆนะฮะเอาช่วงนี้นะครับผมระยะห่างแค่ ครึ่งชั่วโมงนะครับ เราไปดูติดตามผลงานกันนะฮะว่าเป็นไงบ้างครับผมเอาน้ำหล่อเย็น ช่วงที่ แดดร้อนเปรี้ยงๆพระอาทิตย์ทรงกลดเนี่ยฮะ ก็ช่วยได้เยอะครับถ้าเราหล่อเย็นไม่ให้ระบบใบแล้วก็ ระบบใบคายน้ำมากเกินไปก็จะไม่เหี่ยวถาวรนะครับเนี่ยฮะ แบ็คคอร์ส ตั้งตรงแล้วนะครับผมแบ็คคอร์สโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับผมแค่15นาที คืนมาเหมือนเดิมเลยครับผมเอาน้ำราดโคนเลยฮะประมาณ ถ้ากระถาง8นี้ก็ประมาณครึ่งขันก็พอดี อันนี้ไว้ไม่ได้ราดก็ดีแล้ว มาดูต้นราสเบอร์รี่กันนะ ลาเต้15นาทีกับเมื่อกี้นี้ แตกต่างกันมากเลยนะ เนี่ยฮะ ยอดก็เริ่ม คืนเหมือนเดิม ใบคืนเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ต้นนี้นะครับผม จอยดี้ เห็นภาพชัดเจนเลยนะ มาดูต้นนี้เลยนะฮะ กระถาง8อันนี้ก็น่าจะกระถาง9กระถางปากโต เนี่ยฮะ ยอดขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วนะครับผม อันนี้ก็ใช้ได้เลยครับผมวิธีนี้ พรมทั้งใบแล้วก็ตัวเนี่ยฮะโอ้โห แดดสุดยอดเลย แล้วก็ราดโคนเนี่ยนะฮะประมาณครึ่งขันเหมือนกันนะครับผม จะช่วยได้เยอะครับเพราะว่าตอน เราต้องสังเกตที่ดินด้วยนะครับว่าแห้งมากไหม ถ้าแห้งมากก็ ราดที่โคนด้วยนะครับ เพื่อรักษาต้นเราไม่ให้มันใบมันแห้งไปเลยมันเหี่ยวเฉาไปเลยนะฮะทีนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะฮะ ช่วยได้ช่วงนี้ฮะพระอาทิตย์ทรงกลด อันนี้ก็มาแนะนำทิปดีๆตัวนี้นะฮะประมาณนี้นะครับผม เพื่อนๆลองไปใช้ดูนะครับน่าจะช่วยได้เยอะนะฮะ ในการจัดการ ต้นไม้ของเรานะฮะต้นมะเดื่อเราที่เรารักแล้วก็ต้นอื่นได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็ขอขอบคุณที่ เพื่อนๆติดตามช่อง Fig Tree Khonkaen มานะที่นี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับถ้าไงเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กด Subscribe ด้านล่างกดแชร์ได้นะครับผม ทิปดีๆความรู้นะฮะเกี่ยวกับการดูแล มะเดื่อก็ผมจะนำเสนอเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับ